ตู้เย็นหลังนี้ยี่ห้อโตชิบ้า ด้านหน้า FIT เบอร์ 5 ได้มอบผ่านคุณอนุวัฒน์ 01 Channel จากผู้ใหญ่ใจดี คุณป้าหน่อย กนกวรรณ มอบให้ช่องหมวดฟื้นเด้อ ครับ ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ก็วันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณป้าหน่อย กนกวรรณนะครับ ที่ได้มอบตู้เย็นนะครับ มาให้นะครับ ช่องหมวดฟื้นเด้อ แล้วก็ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะครับ โดยผ่านคุณอนุวัฒน์นะครับ 01 Channel นะครับ นี่ก็จะเป็นตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นที่คุณป้าหน่อยนะครับ ได้มอบมาให้ก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณนะครับ คุณป้าหน่อยนะครับ ที่มีน้ำใจนะครับ ให้สำหรับคนที่ไม่มีตู้เย็นใช้นะครับ ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ต้องขอให้คุณป้าหน่อยนะครับ มีความสุข ความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ การเงินการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ว่าจะเดินทางไปทางไหนมาไหนนะครับ ก็ขอให้แคล้วคลาดตลอดปลอดภัยตลอดเส้นทางนะครับ ขอให้นะครับ เฮงเฮงรวยรวยนะครับ เงินไหลนอง ทองไหลมานะครับ เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเด้อนะครับ สาธุนะครับ ก็ขอให้มีความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งตลอดไปนะครับ สำหรับช่องหมวดฟื้นเด้อก็ไม่มีอะไรที่อาจจะตอบแทนนะครับ ก็มีแต่ขอกล่าวคำขอบคุณนะครับ คุณป้าหน่อยเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้มีความ สุขความเจริญตลอดไปนะครับ ก็แล้วก็ขอขอบคุณนะครับช่องนะครับ คุณอนุวัฒน์นะครับ 01 นะครับ ที่เป็นสะพานนะครับ ผ่านนะครับ นำตู้เย็นมาให้นี่นะครับ ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ เพื่อใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ใช้ในครอบครัวนะครับ ก็ขอให้ช่องคุณอนุวัฒน์ 01 นะครับ ก็มีความสุข ความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีนะครับ ก็ขอให้ผู้ติดตามนะครับ ช่องคุณอนุวัฒน์ 01 นะครับ ก็ขอให้ถึงแสน 200,000 ผู้ติดตามนะครับ สาธุ แล้วก็ขอให้ยอดไลค์ปัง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 นะครับ ทุกวันทุกวันนะครับ ก็สำหรับช่องหมวดฟื้นก็ขอกล่าวนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับ ขอบคุณนะครับ